เรื่องจริงผ่านจอ
เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทีมงานโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ได้รับรู้ถึงปัญหาของชุมชนบ้านบ่อหลวงตำบลบ่อเกลือจังหวัดน่าน ในปัญหาเรื่องของฟืนนะครับที่ใช้ในการต้มเกลือ ซึ่งปัจจุบันนี้หายากและมีราคาแพงขึ้นเป็นเท่าตัวในช่วง 1-2 ปีนี้นะครับ ทีมงานจึงได้ประสานผู้เชี่ยวชาญลงพื้นที่สำรวจปัญหาที่แท้จริง เพื่อรับรู้และร่วมกันแก้ไขปัญหาตามความต้องการของชุมชน เพื่อให้ดำรงไว้ซึ่งวิถีชีวิต และประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานครับ ในที่สุดเราก็วิจัยและพัฒนาได้เป็นเตามหัศจรรย์ที่นำเอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ทั้งที่มีในชุมชนและบริเวณใกล้เคียงมาเป็นเชื้อเพลิงได้ ผลจะเป็นอย่างไรไปติดตามเลยครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สวัสดิ์แม่นงเป็นยังไงบ้างสบายดีเปล่าไม่เจอกันตั้ง2 เดือนเนาะ
ครับผม
แล้วเตาเป็นยังไงที่เราทำไปคราวที่แล้วอะครับ
หน้าตาของเตาก็เหมือนเดิม
มีปัญหาแค่ว่า
เปลี่ยนเตามันลำบากตรงซักเข้าซักออกนะ
เปลี่ยนนิดหน่อยครับ ซักเข้าออกครับ
เป็นไงได้ทดลองเตาแล้ว
ดีครับแต่ก่อนเราใช้ 4-5 ชั่วโมงอย่างนี้ได้เหลือแค่ 3 ชั่วโมงครับ ลดควันมลพิษ
แล้วงี้ได้แบบว่ามีการเก็บข้อมูลอะไรไหมครับ
เก็บครับ อาจารย์ทางแม่โจ้ติดต่อมาทุกวันเลยครับ
แล้วเห็นบอกวันนี้ก็มา
มาครับมาทำสติครับ
อ๋อมาเก็บข้อมูลเก็บสถิตินะครับดีเดี๋ยวเราไปหาอาจารย์กันครับ
ข้อมูลครับ ครับไปทดลองดูได้ครับ
พลังงานทดแทนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนวิถีชีวิต แต่มันช่วยลดต้นทุนเท่านั้นเอง แต่ถ้าคนต้มเกลือเนี่ยจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อเชื้อเพลิงนะ เขาจะอยู่ไม่ได้วัฒนธรรมการต้มเกลือของบ่อเกลืออาจจะต้องสูญหายไปในอนาคตถ้าภาระในการซื้อพลังงานเขายังมีภาระอยู่
ขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ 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 ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีการเก็บข้อมูลเพิ่ม ปัญหาก็พบว่า ตัวเตาเนี่ยยังมีการเปลี่ยนถ่ายเชื้อเพลิงได้ค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมาเพิ่มตัวเตาให้ แล้วก็ทดสอบประสิทธิภาพเพิ่มเติมค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ให้ทางช่างเราเนี่ยนะครับได้ทำตัวเก็บขี้เถ้านะครับใส่ไว้ในถังที่บรรจุเชื้อเพลิงอยู่เนี่ยนะครับเวลาใช้งานเสร็จเนี่ยพี่สวัสดิ์ก็ไม่ต้องยกทั้งเตาออกไปแล้วนะครับก็ใช้ตัวหูหิ้วตรงนี้นะครับยกออกไปเฉพาะส่วนที่เป็นตรงนี้นะครับมันก็จะเบาแรงแล้วก็สามารถที่จะ
คนเดียวได้ครับ
ทำงานคนเดียวได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งอีกปัญหาหนึ่งการเร่งหรี่มันดับใช่ไหมฮะนะครับมันกระจายไฟไม่สม่ำเสมอนะครับก็เช่นเดียวกันนะเรามีตัวเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานมาอีกอันหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนนี้ให้ช่างเขาติดแผ่นกระจาย ความร้อนนะครับซึ่งเปลวไฟตัวนี้ก็จะมาชนแผ่นนี้แล้วก็จะกระจายออกซึ่งก็ทำให้มันไม่ดับแล้วก็ความร้อนได้ทั่วถึงเตามากขึ้นนะครับก็คิดว่ามันน่าจะลดเวลาเมื่อสักครู่ที่ช่างทดสอบไปก็ลดเวลาลงได้นะครับ
ผลจากการบันทึกข้อมูลนะคะคือจะเห็นว่าทุกๆ1นาทีเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 องศาก็คืออุณหภูมิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเตาโบราณที่ใช้กันอยู่ของชาวบ้านนะคะ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูแปลงต้นกล้าที่เพาะไว้คราวที่แล้วผ่านไปเดือนกว่าๆ2 เดือนมันยังอยู่รอดดีไหมแล้วก็มีจำนวนเพิ่มขึ้นไหม
ที่แรกเราปลูกไว้ 2,000 ต้นแต่ทางหัวหน้าสมนึกเขาเอามาให้อีก 1,000 ต้นสมทบครับผมเลยปลูกเพิ่มไปอีก 1,000 ต้น ส่วนมากก็จะรอด 3,000 ก้านี่ก็จะตายประมาณสัก200 กว่าก้าครับผม
ตอนนี้คือเห็นแล้วสภาพก็เป็นที่น่าพอใจครับคือว่าโตขึ้นครับรอดตายเยอะมากแล้วก็คงอนาคตสัก 3-4 ปีก็คงจะอันนี้ก็คงจะเห็นผลมีไม้ใช้สอยเป็นไม้ฟืนที่ใช้ในการต้มเกลือได้แปลงนี้ก็คงเป็นต้นแบบให้คนบ่อเกลือปลูกไม้ใช้สอยขึ้นมาทดแทนผมก็เห็นดีด้วยนะครับ
และตอนนี้นะครับก็ได้เวลาแล้วที่เราจะมาดูผลลัพธ์นะครับที่ได้ระหว่างเตามหัศจรรย์ของเรากับเตาแบบดั้งเดิม
เตาโบราณเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมงกว่าๆเรามาดูเวลาของเตามหัศจรรย์นะคะจะเห็นว่าเวลาลดลงค่อนข้างเยอะประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆต้นทุนของตัวเตาโบราณเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณบาทกว่าๆ 1.92 1.9 นะคะส่วนตัวเตามหัศจรรย์เนี่ยจะลดลงหน่อยนึงนะคะคือ 1.63 ตัวนี้หักลบแล้วรายได้เฉพาะในส่วนของเตาโบราณจะอยู่ที่ 11,000 ต่อเดือน แต่เตามหัศจรรย์อยู่ที่ 15,000